ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ1,000คําคำในภาษาไทยสำหรับรถถังดูมเลเวียทันที88ปี2026โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า welcome ตามที่คุณขอไว้ ขีดขีดขีดเวลค้ัมสู่ออโต้บิวช่องที่รวมที่สุดของพลังเหล็กกล้าและเครื่องจักรสงครามแห่งอนาคตและวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของยักษ์เหล็กที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดทันหนึ่งแห่งปี2026กับดูมเลเวียทันที88รถถังแห่งวันสิ้นโลกจากประเทศไทยที่พร้อมจะขย่าพื้นดินและบทพยี่ศัตรูด้วยพลังอำนาจที่ไรขีดจำกัด ดูมเลเวียทันที88ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือผลงานการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการรบลูกใหม่เข้ากับความโหดเที่ยมของยุโทโธปกรณ์ระดับจัรกลทำลายล้างด้วยน้ำหนักกว่า78ตันความยาวเกือบ11เมตรและความสูงกว่า3.5เมตรทำให้มันกลายเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดโลหะที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ โครงสร้างภายนอกของดูมเลเวียทันท T88 ถูกสร้างขึ้นจากเหล็กกล้าเกรดพิเศษผสมคาร์บอนไฟเบอร์และนาโนคอมโพสิตทำให้มันสามารถทนแรงระเบิดจาก RPG จรวดต่อต้านรถถังไปจนถึงระสนเจาะเกราะระดับ APFSDS ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังเสริมด้วยแผ่นกรอบปฏิกิริยาเอาราขั้นสูงที่สามารถดูดซับแรงประทัดและสะท้อนแรงระเบิดออกไปได้ทันที ป้อมปืนหลักของดูมเลเวียทันที88คือปืนใหญ่ขนาด155ม mm, ิลลิเมตรแบบสา,สามารถยิงกระสุนเจาะกรอบความเร็วสูงกระสุนระเบิดแรงดันสูงและกระสุนอัจฉริยะนำวิถีได้ไกลถึง12กิโลเมตรแม่นยำถึงระดับเซนติเมตรด้วยระบบเลเซอร์ล็อกเป้าและเรดาร์ควบคุมเป้าหมายแบบ AI ที่สามารถทำง,งานได้โดยอัตโนมัติแม้ในสภาพการรบที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันหรือสัญญาณรบกวน นอกจากนั้นยังมีปืนกลร่วมขนาด30มิลิเมตรแบบขอคอยควบคุมระยะไกลพร้อมโรนบินได้2ลำติดตั้งที่ด้านหลังป้อมปืนซึ่งสามารถบินขึ้นตรวจการบอกพิกัดศัตรูและแม้กระทั่งสั่งยิงจากระยะไกลได้ทันทีผ่านระบบควบคุมที่อยู่ภายในตัวรถ ระบบขับเคลื่อนของดูมเลเวียทานทีแปเป็นแบบไฮบริดทูบีนเอนจิ้นรุ่นล่าสุดให้แรงม้ารวมกว่า2,000แรงม้าสามารถเร่งความเร็วจาก0ถึง6กิกิโลเมตรชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง8วินาทีแม้จะมีน้ำหนักระดับรถถังหนักสุดก็ตามและยังติดตั้งระบบกันสะเทือนแม่เหล็กไฟฟ้าแบบปรับอัตโนมัติทำให้สามารถวิ่งได้อย่างมั่นคงแม้ในภูมิประเทศขรุขระหรือมีแรงสะเทือนรุนแรง ห้องควบคุมของดูมเลเวียทันที่88นั้นเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยมีจอสัมผัส OLED รอบด้านระบบแสดงผลแบบ AR เก้าอี้ตัดแรงกระแทกระบบกรองอากาศชีวภาพและ AI ผู้ช่วยที่สามารถประมวลผลสถานการณ์แบบเรียลไทม์พร้อมเสนอทางเลือกในการโจมตีหรือลบหลีกตามข้อมูลที่ได้รับจาก UAV ดาวเทียมและหน่วยรบปืน ลูกเรือในูมเล l e v i a t h ที T88 มีเพียง3นายคือผู้บังคับการคนขับและคนปืนโดยทั้งหมดได้รับการฝึกฝนให้สามารถควบคุมการรบทั้งหมดได้จากภายในโดยไม่ต้องเปิดฝาแม้แต่น้อยและยังสามารถใช้ระบบอัตโนมัติเพื่อให้รถถังเคลื่อนที่หรือยิงได้แม้จะเหลือลูกเรือเพียงคนเดียวความสามารถของดูมเลเวีย t h น n T88 ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นมันยังมีระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์แบบเต็มรูปแบบ เช่นระบบต่อต้านโดรนระบบต้านสัญญาณรบกวน GPS ระบบต่อต้าน EMP ที่สามารถรีบูตการทำงานภายใน3วินาทีหากถูกโจมตีด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและยังมีระบบระบายความร้อนอัตโนมัติสำหรับการปฏิบัติการในเขตร้อนอย่างภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระบบสงครามสารสนเทศของ T88 ยังรองรับการเชื่อมต่อกับหน่วยรบพิเศษ ฐานบัญชาการเคลื่อนที่และระบบ AI กลางของกองทัพทำให้มันกลายเป็นเสมือนศูนย์กลางยุทธการเคลื่อนที่ที่สามารถคำวนวณวิเคราะห์และสั่งการแบบอัตโนมัติในการรบระดับกองพลดูมเลเวียทันท t 88ได้ผ่านการทดสอบภาคสนามในหลายสภาพแวดล้อมทั้งทะเลทรายหนองน,องน้ำปากเขาและสนามเมืองจำลองพบว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่ติดขัดพร้อมยังแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำของอาวุธ ระบบควบคุมที่เสถียรและความสามารถในการรับแรงโจมตีที่เหนือกว่ารถถังในระดับเดียวกันจากต่างประเทศแม้จะมีขนาดใหญ่และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ดูมเลเวยธานที88ยังสามารถผลิตได้ในประเทศไทยด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ารถถังตะวันตกถึง30%และยังสามารถปรับแต่งตามภารกิจเฉพาะเช่นเวอร์ชั่นสงครามเมืองเวอร์ชั่นลาดตระเวณระยะไกล หรือเวอร์ชั่นจู่โจมกลางคืนด้วยระบบตรวจจับความร้อนและเสียงแบบพิเศษด้วยดีไซน์อันน่าเกรงขามพลังทำลายล้างระดับโลกและความสามารถในการรบแบบไฮบริดลูมเลเวียทันที่88จึงไม่ใช่แค่รถถังแต่